สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับช่องเกาะกระแสแหลข่าวกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ทางช่องเกาะกระแสแหลข่าวเรามีข่าวอัปเดตของดราม่าคุณอิงฟ้านะคะมิสแกรนด์ที่ เป็นที่ฮอตฮิตในตอนนี้นะคะเรียกว่าเป็นกระแสชั่วข้ามคืนกันเลยนะคะสำหรับประเด็นดราม่าของคุณอิงฟ้าโดย เพื่อนๆนะคะทางแฟนเพจของช่องเกาะกระแสเนี่ยก็ได้มีการสอบถามกันเข้ามาจำนวนมากว่าเกิดประเด็นดราม่าอะไรกันแอดจะขอสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะคะรวมถึงวันนี้ในท้ายของคลิปเราเนี่ยก็จะมีคลิปของคุณอิงฟ้านะคะมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะแล้วก็ดราม่าเรื่องนี้จบกันยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยค่ะเริ่มแรกนะคะดราม่ากระแสคุณอิงฟ้าเนี่ยเริ่มจากการที่กองเนี่ยติดต่อคุณอิงฟ้าไม่ได้หาตัวไม่เจอน่าจะเงียบไปเลยใครก็ติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ๆนะคะคุณอิงฟ้าเนี่ยก็โพสต์ขอกำลังใจแฟนคลับตัวเองนะคะซึ่งแฟนคลับบางส่วนเนี่ยก็ออกมาโพสต์บ่นกองบ่นคุณณวัฒน์นะคะกับบางส่วนเนี่ยก็โพสต์ให้กำลังใจคุณอิงฟ้านะคะก็แบ่งเป็นสองฝั่งเนาะทีนี้ทางฝ่ายคุณณวัฒน์นะคะก็มีการโพสต์ข้อความว่าถูกปล่อยให้โดนด่าอยู่ตลอดอิงฟ้าเงียบไม่ยอมออกมาชี้แจงอะไรเลยนะคะโดยที่คุณณวัฒน์เนี่ยก็มีการไลฟ์นะคะว่าเป็นห่วงคุณอิงฟ้า ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ไปไหนยังไม่มาซ้อมใกล้จะถึงวันประกวดเวทีอินเตอร์แล้วนะคะซึ่งคุณอิงฟ้าเนี่ยก็ไลฟ์เหมือนกันนะคะว่าสื่อสารกันผิดพลาดขอลาพักสามวันอยากอยู่เงียบๆติดต่อไม่ได้เพราะไม่มีสัญญาณเดี๋ยวถ้ากลับแล้วจะไปคุยกับคุณณวัฒน์อีกทีก็จะมีการเคลียร์ใจกันนะคะซึ่งเรามีคลิปของคุณอิงฟ้าให้เพื่อนๆดูท้ายจากคลิปนี้นะคะท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีเลยนะคะส่วนคุณณวัฒน์เองเนี่ยก็พยายามถามคุณอิงฟ้านะคะว่าอยู่ที่ไหนและบอกให้คุณอิงฟ้าเนี่ยพอเถอะนะคะซึ่งเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะซึ่งคุณอิงฟ้าเองเนี่ยก็มีการแบบออกมาชี้แจงบ้างนะคะเรื่องความการเข้าใจผิดเนาะแล้วก็แฟนคลับคุณอิงฟ้าเนี่ยก็พากันวิจารณ์นะคะว่าคุณอิงฟ้าเนี่ยงานเยอะมากเห็นใจอยากให้ต้นสังกัดเนี่ยให้คุณอิงฟ้าได้พักบ้างนะคะให้คุณณวัฒน์เนี่ยให้คุณอิงฟ้าได้พักบ้างซึ่งแฟนคลับนางงามต่างๆเนี่ยคิดว่ามาอยู่จุดนี้แล้วนะคะก็ต้องทำให้เต็มที่ซะก่อนนะคะน้ำขึ้นให้รีบตัก ทั้งนี้แอดก็ได้ยินข่าวมาว่ามีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณอิงฟ้าเข้ามาด้วยนะคะไม่รู้ว่าเรื่องที่คุณอิงฟ้าหายตัวไปเนี่ยจะเกี่ยวกับประเด็นนั้นหรือไม่นะคะแต่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการบอกกันว่าคุณอิงฟ้าเนี่ยก็กลับมาแล้วนะคะ โดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการโพสต์ภาพนะคะเป็นภาพถ่ายระหว่างคุณอิงฟ้านะคะแล้วคุณอิงล็อตเนาะที่มีการเคลียร์ใจกันผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะก็เรียกว่าคงได้ทำความเข้าใจกันถึงประเด็นการเข้าใจผิดต่างๆแล้วเรียบร้อยนะคะ มีการโพสต์บอกรักกันนะคะ เรียกว่าประเด็นนี้ก็ได้จบในชั่วข้ามคืนแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ก็เรียกว่ามีแฟนๆเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจคุณอิงฟ้าและคุณณวัฒน์เนี่ยบอกว่ารักป้าป๋านะคะ รักอิงฟ้านะคะ และแล้วก็มีการเคลียร์ประเด็นกันเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไงทางช่องของเราก็ขออัปเดตข่าวประเด็นดราม่าให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ฟ้ามีชีวิตเป็นของพี่ฟ้าด้วย พี่ฟ้าไม่คิดที่จะโกหกหรือปิดบังอะไรก็ตาม แต่มันยังไม่ถึงเวลา เมื่อมันถึงเวลาทุกคนก็จะรู้เอง ว่าไหนมันชัวร์อันไหนมันไม่ชัวร์ อย่าบีบบังคับหรืออย่าคิดว่าสิ่งที่ตัวเอง คิดมันใช่แล้ว บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ รู้ไหมว่าทำไมดาราถึงเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะ เพราะเขาไม่มีโลกส่วนตัวเลย และพี่ฟ้าให้เกียรติทุกคนเสมอ ให้เกียรติแฟนคลับตลอด ไม่มีครั้งไหนที่ฟ้าไม่ให้เกียรติ เพราะฉะนั้น เรื่องบางเรื่องทุกคนก็ต้องให้เกียรติพี่ฟ้าบ้าง วันนี้มันทำให้ได้รู้ พี่ฟ้ารู้จริงๆ รู้เลย ว่าใครที่รักเราจริงๆ และสำหรับเรื่องที่เข้าใจผิดในการรับงาน อันนี้พี่ฟ้าต้องพูด ที่โยงเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ว่ามันไม่ได้เป็นความจริง อีกไม่กี่วันก็คือจะต้องไปอินโดแล้ว อีกไม่กี่วันต้องไปเก็บตัวหนึ่งเดือน ไม่รู้ว่าตัวเองต้องไปเจออะไรบ้าง ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องมาเจอโมเมนต์นี้ก่อนที่จะไป เพราะพี่ฟ้าคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะไปประกวดครั้งนี้ที่ไม่แพ้เรื่องการเดินหรือภาษา มันคือสภาพจิตใจ แล้ววันนี้พี่ฟ้าคิดว่าพี่ฟ้าแมนพอที่ฟ้าจะออกมาพูด อธิบายให้ฟัง แล้วไม่ต้องกลัวว่าพี่ฟ้าจะไม่คุยกับบอส ได้คุยกันแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัว ต้องได้คุยแล้วก็ต้องได้อธิบายได้อะไรหลายๆอย่างเช่นเดียวกัน เพราะพี่ฟ้าก็รู้สึกว่ามันเกิดการเข้าใจผิดกันหลายอย่าง บางทีการเป็นอิงฟ้ามหาชนมันก็มันก็เหนื่อย เช่นเดียวกัน และสำหรับคนที่มองว่าแฟนคลับพี่ฟ้าไม่น่ารักนู่นนี่นั่น โอเคมันมีบางส่วนที่อาจจะเป็นเด็ก เขาคิดเร็ว ตัดสินใจเร็ว ในส่วนที่ผิดมี ซึ่งพี่ฟ้าก็เตือนจนไม่รู้จะเตือนยังไงแล้ว เช่นเดียวกัน แต่บางคนก็ฟังและบางคนก็ไม่ฟัง พี่ฟ้าถามว่าเรามีแฟนคลับ เราสามารถ control เขาได้ทุกคนหรือเปล่า ซึ่งคนที่น่ารัก คุยรู้เรื่องนั่นก็มี เดี๋ยวพี่ฟ้ากลับไปต้องได้คุยกับกองและได้คุยกับบอสแน่นอน กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่ามันผิดพลาดตรงไหน แล้วก็ขอโทษ หลายๆคน ที่ต้องมาเดือดร้อนเพราะพี่ฟ้า ขอโทษบอสแล้วก็ขอโทษองค์กรด้วยนะคะ ที่ทำให้ ใครหลายๆคนเข้าใจผิด แล้วก็ขอโทษแฟนคลับ